สวัสดีครับวันนี้มาดู ระบบ สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่นะครับ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นี่เดี๋ยวดูก่อนว่ากี่วัตต์นะครับ โอ้มองไม่เห็นติดคานนะครับ ก็จะเป็นพ่วงลากนะครับพ่วงลากแล้วก็เอาแผ่นมาใส่ เป็นเหล็กฉากรับแผ่นนะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8มี9แผงครับ แล้วก็จะมี ไดโวปั๊มน้ำนะครับ ไว้สูบน้ำ จาก แหล่งน้ำนะครับ สายไฟก็จะต่อเข้ามาแล้วก็แปลงไฟนะครับ แปลงไฟเป็น220 โวลต์เปิดได้ไหมเนาะ เปิดได้ครับนี่ครับตู้แปลงไฟ ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ ดูเก๋ไก๋เลยทีเดียวนะครับ ก็ปั๊มน้ำก็จะดูดลงมาแล้วก็จ้ำใส่ ท่อไปในระบบ น้ำที่ใช้ในการเกษตรนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เป็นสายไฟตัวนี้ก็จะมี2ระบบนะครับ ข้างล่างจะเป็นระบบ ใช้ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลงไปดู นี่ครับอันนี้จะใช้ไฟฟ้าครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เดินระบบไฟฟ้า ฟึบ เข้ามาตรงนี้ครับท่อตรงนี้ก็จะ เดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นจากพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้2ระบบช่วงกลางวันแดด แสงมันมีนะครับเราก็ใช้แสงนะครับ ส่วนในช่วงของกลางคืนเราก็ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีคัทเอาท์นะครับ ใช้ปิดเปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้นะครับ ส่วน รถ หรือพ่วงที่ใช้ลากก็ เป็น พ่วง ขนาดความยาวประมาณ4 เมตรนะครับ สะดวกสบายนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะ ไปสูบน้ำจากแหล่งอื่นแล้วก็เอารถไถ นะครับ เอารถไถมาลากไปเลยนะครับ ดูแผงก่อน นี่ครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่ากล้องซูมไม่ได้ เขาใช้9แผงนะครับ แผงละ340 วัตต์ ก็ห้อยถุงพลาสติกนะครับเดี๋ยว เวลากลางคืนมาไม่เห็นขี่มอไซค์ใช่มอไซค์หรอ ขี่มอไซค์มาชนนะครับหรือว่ารถ ที่ ความส่องสว่าง ไม่ถึงนะครับก็ เผื่อมาชนเรานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น พับเก็บได้นะครับ นี่ครับ พับเข้าไปซ้อนกันมันก็จะอยู่ เท่ากับ ตัว รถพอดีครับก็จะมียื่นมานิดหน่อยตรงนี้ก็จะมี บานพับเนี่ย มีน็อตมีอะไรปลดนะครับเวลาเคลื่อนย้าย สวยงามนะครับ ข้างบนก็จะมีบานพับพับพับเข้าไปนะครับ แต่ตอนเคลื่อนย้ายยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่า คาดเดาไว้ก่อนนะครับ พับพับเข้าไป สวยงามนะครับ ขอบคุณ ท่านที่รับชมครับอย่างไรเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ